โอ
พี่บ่าวต้องขอโทษริชาร์ลิซอนด้วย
้ อย่า
นะ
ไม่แล้วก็พูด
โอ้
พี่เต๋าว่าไงพี่
ตามเกมอ่ะ
เปิดมาขนาดนี้อย่าขอโทษเลย
คือครึ่งแรกเขาไม่มีบทบาทจริงๆใช่ไหมแต่ว่า
ว่าตามเกม
ผมบอกให้นะ
ครับ
พอครึ่งหลังผ่านไปสัก15 นาที ริชาร์ลิซอนก็ยังไม่ค่อยมีบทบาทนะ
ครับ
ผมคิดอยู่เลยว่า ถ้าสักนาทีที่70อ่ะยังทำอะไรไม่ได้เดี๋ยว
อาจจะเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเขาออก
ริชาร์ลิซอนน่าจะโดนเปลี่ยนตัวออก
นะ
ปรากฏเหมือนริชาร์ลิซอนเขารู้ไงเหมือนเขารู้ตัว
ได้
พี่ไปกระซิบข้างหูเขาหรือเปล่า
นะ ว่าถ้าไม่ทำอะไรอ่ะโดนเปลี่ยนแน่
ยิงเลย
ยิงเลย
แล้วอยู่ตำแหน่งดีด้วยไง
นะ ประตูแรกเนี่ยถือว่ายืนตำแหน่งดีนะบอลมาตก
ใช่ ถูกที่ถูกเวลาถูก
ถูกที่
ถูกที่ถูก
โอกาส
ถูกเวลาใช่
เวลาแต่ประตูที่สองนี้พี่เต๋าร้องโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเป็นไงพี่
คือคนจ่ายอ่ะ
ครับ
ก็จ่ายไม่คิดถึงเพื่อนอ่ะ
วินิธิอุตตายใจแบบสายก้อย
จ่ายใส่ก้อย
จ่ายแบบไม่คิดถึงเพื่อนไอ้คนจับมึงจ่ายมากูก็จับอ่ะ
เออ
พอจับปุ๊บโอ้โห
ลอยขึ้นนะ
ผมนึกว่าสืบสับพันสืบ
กระโดดฟาดเลยอ่ะ
โอ้โหฟาดเป็นแบบเซปักตะกร้อ
ประตูยอดเยี่ยมอีกแล้ว
ดีฮะ
เป็นถือว่าเป็นประตูยอดเยี่ยมเขาจริง
แต่ว่าต้องบอกเขาฟาดลูกนี้คือเขาตั้งใจฟาดเลยนะ
อืม
แล้วเต็มข้อ
เหมือนตั้งใจจับขึ้นมาเลยนะแต่พูดถึงลูก
ถ้าเป็นผมนะผมเอาหลังเข้าไปแลกเลย
หลังเข้าไปแรกหรือว่าเอาก้านคอก่อนพี่
เต็มที่ก็โดน <laughs> โอ้โหแต่เขายิงดี
แต่ลูกจ่ายพอพูดถึงลูกจ่ายเนี่ย จ่ายลูกนั้นมันเล่นยากนะ
มัน
ครับ
มันจ่าย
ลูกจ่ายแบบนี้
หน้าแข้งด้วยอ่ะ
คือวัดกันอ่ะ คือถ้าจ่ายแล้วจับได้ก็ทำได้อ่ะ
มันมีสองแบบก็คือมันมั่นใจในตัวเพื่อนว่ากูจ่ายอย่างเงี้ยเพื่อนเล่นได้อยู่แล้วด้วยความเป็นบราซิลไง
คือผมว่าสไตล์บราซิลก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
อะไรเหมือนแบบบอลต่างดาวอ่ะ
เขาทำให้เห็นน่ะ
พวกแบบอะไรที่ใครคนอื่นทำไม่ได้เดี๋ยวเขาทำให้ดู
แล้วก็โอ้แฟนบราซิลมากันเต็มเลยโอ้
เป็นไงฮะพอใจไหมฮะ
ขอบคุณ ริชาร์ลิซอน
หวานเจี๊ยบ
กับผลสกอร์
ซูฮ กริชาร์ลิซอนกันใหญ่เลย
หวานเจี๊ยบพอดีคำ
หวานเจี๊ยบ
อร่อยอร่อย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เอ๊ะครับ
เปิดสวย
พอดีคำนี่คืออะไรพี่จำพอดีคำ
พอดีคำก็
อะ
ลูกเดียวไม่พอไง
ไม่พอสองลูกพอดีคำ
สองลูกพอดีคำ
เรื่องของเกมครึ่งหลัง
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างพี่เต๋ามันปรับ
ผม ว่าเปิดแล้วอย่างที่บอกคือเหมือนคิดตั้งแต่แรกคือส่งขุนกำลังของเขาชุดแรกเนี่ย
เออ
เซตแรกมาก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
มาดูเชิงก่อน มา
แล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าตัวเปลี่ยนตัวทดตัวอะไรของเขาโหเขาดีมาก
ครบนะครบจริงโหดใช่
เขาดีมากแล้วแข็งแรงด้วย
ใช่ใช่ใช่
ก็อย่างที่พี่จอมบอกอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้แม่งยิงแล้วยิงจริงด้วย
อืม
อืมอืม
แล้วพอยิงลูกแรกเปิดเก
ใช่
มจริงฮะ
ก็เซอร์เบียก็ทีนี้พอโดนลูกแรกไปเซอร์เบียก็ มันเล่นลำบากแล้วนะแล้วจริงวันนี้เสาคานอะไรเต็มเลยนะ
ครับ
ไม่แต่เขาเล่นดีนะวัน
บราซิลอ่ะ
หนึ่งเสาหนึ่ง
นี้เขาเล่นดีจริงนะ
หมายถึงเซอร์เบียบราซิ
คาน
บราซิลเขาเล่นดี
ล
บราซิล
เขาเล่นดี
สมราคาสมราคา
บราซิลเล่นดีจริง
ครับ
สมราคานะสมราคาเต็งหนึ่ง
สมราคา
ครึ่งหลังนี่ยิ่งเห็นชัดเลยว่าสมราคาจริงตอนที่บราซิลเร่งเครื่องที่จะเอาประตูให้ได้อ่ะ
นะ เร่งเลย
แต่ผมพูดเลยนะพอเฟกเปลี่ยนมาปุ๊บผมบอกเดี๋ยวแม่งมี 2 2-1
บีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย
ปรากฏเฟสเกือบยิงได้
เอ้า ไม่ใช่ว่าพูดว่าเดี๋ยวเป็น3-0ไม่ใช่
เฟสเกือบยิงได้
คือไม่ได้หรอกหมั่นไส้มัน
บราซิลนะฮะ
พี่จอมว่าไงพี่
ก็ คือก่อนจะยิงประตูได้เนี่ยเราจะเห็นว่า ใช้โอกาสเปลือง
อ่า
นะคือมีโอกาสเนี่ยอย่างลาฟินยาเนี่ย มันควรจะทำได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เปลืองแต่ว่าวันนี้บราซิลโอกาสจบอะโอกาสทำประตูอะ20
ใช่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 
กว่าครั้ง
20 กว่าครั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจั่วได้2มันก็ตามปริมาณ
จ้ะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่า ถ้า20 กว่าครั้งแล้วได้2เนี่ยก็มองได้เหมือนกันว่าก็ใช้โอกาสค่อนข้างเปลือง
น้อยน้อยไปใช่ไหมเออ
ใช้โอกาสสิ้นเปลือง
เพราะเขาตรงกรอบ10 กว่าครั้งอ่ะ11 12ครั้งเลยมั้งเออ
10 ครั้งเศษ แล้วก็ ถ้าเราดูจากเนื้อมันควรจะยิงได้มากกว่า2ด้วย
ใช่
นะฮะ
ใช่
ดูจากรายละเอียดของเกมเนี่ย
เออ โอ้แต่ว่าก็
นะ
ลูกนี้เหลือแดก
เนอะเหลือแดกเหลือกินเหลือแดกเหลือใช้นะ
อืม อืม